สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวบ้านมีดคมทุกคนนะคะ วันนี้แพรก็จะมาจัดเซต ที่ลับมีดให้กับแม่บ้านทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แพรก็จะมีตัว มาให้ดูกันว่าที่ลับมีดของเรามีอะไรบ้างสำหรับผู้หญิงท่านใดที่ลับมีดไม่เป็นเลย หมดปัญหาเลยค่ะสำหรับใครดูคลิปนี้นะคะ ผู้หญิงทุกคนจะต้องลับมีดเป็นแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรามีอุปกรณ์ลับมีด ให้ ทุกคนทุกบ้านได้ ลับมีดเป็นและลับมีดง่ายมากเลยนะคะสำหรับ คนที่ลับมีดไม่เป็นนะคะ หมดปัญหาผู้หญิงลับมีดไม่เป็นค่ะ ถ้าดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเรามีอุปกรณ์เสริมมากมายให้ทุกคนทุกท่านได้ จัดสรร เลือกซื้อได้เลยนะคะ วันนี้แพรก็จะมาแนะนำ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นหินเหล็กนะคะ หินเหล็กเคยเห็นไหมคะ หินเหล็กจะเป็นแท่งหินเหล็ก ถือว่าหนามากนะคะ เนี่ยหนากว่าฝ่ามือเราอีกเนี่ย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะนี่ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 400 กับเบอร์ 1,000 นะคะ ตัวนี้จะมี2หน้านะคะ ใช้ได้2หน้า2ด้านเลยนะคะ พร้อมฐานตัวนี้นะคะนี่ตัวนี้จะคู่กันนะคะ พร้อมฐานตัวนี้นะคะ เป็นไงคะ ชอบไหมคะ ตัวนี้ยังว่าคุ้มแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหิน เบอร์ 1,000 เบอร์ 6,000 ใช้2หน้าเหมือนกันค่ะ จะมาพร้อมฐานรองตัวนี้ พร้อมตัวลูกยางตัวนี้รองกับฐานไม้ตัวนี้นะคะ สวยงามนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ชุดนี้ถ้าซื้อแยกชุดนะคะ จะอยู่ในราคา 890 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้จะอยู่ในราคา 990 นะคะ ดูดีๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ ทีนี้เราจะมีอะไรแถมให้ทุกคนบ้างมาดูกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นที่ประคององศาใช้หนีบกับสันมีดใช้หนีบกับสันมีดประมาณ เดี๋ยวแพรหนีบให้ดูนะคะ เดี๋ยวทุกคนซื้อไปแล้วว่าทำไมใช้ไม่เป็นใช้แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ มันจะมีร่องเห็นไหมคะนี่แล้วก็เสียบมีดเข้าไปเลยค่ะ เพื่อประคององศาเวลาลับมีดนี่เห็นไหมคะ ประคองไม่ให้องศาล้มนะคะสำหรับมือใหม่ที่ ลับมีดไม่ค่อยเก่งนะคะสำหรับใครที่ฝึกลับอยู่นะคะ คือดูคลิปนี้คือผู้หญิงทุกคนสามารถลับได้หมดเลยนะคะ ส่วนตัวแพรนี่ไม่เคยลับมีดเลยตั้งแต่ มาจับที่ลับมีดพวกนี้นะคะ ลับมีดเป็นและชอบในการลับมีดมากๆค่ะ มาดูตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น ตัวปรับองศานะคะ ประคององศาในการลับมีดใช้มือในการลับนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ดีกว่าก่อน ตัวนี้จะเป็นหนัง สะบัดมีดค่ะ ตัวนี้ นี่เห็นไหมคะ จะมีในชุดนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไขปลาวาฬนะคะ เรียกไขปลาวาฬใช้ในการขัดหนังนะคะ เวลาเราสะบัดมีด หรือสามารถใช้ไปสะบัดมีดโกน ตามร้านเสริมสวย ตามร้านอาหารร้านอะไรรับมีดได้หมดสะบัดมีดได้หมด เก็บคมมีดได้หมดเลยนะคะ คือเก็บเกสรมีดไม่ให้ล้มตัวนี้นะคะ คือทำให้คมยิ่งขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ พร้อมกับ ตัวนี้ จะแถมไปให้อีกนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว ที่ลับมีดอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ แต่แพรจะเอามาทำอะไรรู้ไหมคะ แพรจะเอามา ใช้ ในขั้นตอนแรกในการลับมีดก็คือ มีดที่เรา ใช้งานมาแล้วนะคะ คือองศาล้ม แล้วก็ บินมา หรือแบบโค้งงอนะคะ มีดที่โค้งงอ แพรก็จะมาปรับกับตัวนี้ก่อนค่ะ ปรับปุ๊บ คมในระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาใส่กับเบอร์ที่ละเอียดหน่อยก็คือตั้งแต่เบอร์พันขึ้นเบอร์6,000แล้วก็ไปสะบัดกับหนัง โอเคเลยค่ะ ตัวนี้คุ้มมากนะคะ แล้วก็มีน้ำมัน สำหรับ ลับมีดให้ด้วยเพิ่มให้ด้วยอีก1ขวดนะคะ ทางบ้านมีดคมสำหรับช่วงปีใหม่นี้นะคะ ในเซตนี้แพรจะ ให้ลูกค้าในราคา 1,690 บาทนะคะ ปกติอยู่ในราคาก็ ประมาณ 1,800 กว่าบาทนะคะ ตัวนี้นะคะ 1,800 1,900 เลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ พร้อมจัดส่งฟรีทุกบ้าน มีเก็บเงินปลายทาง ใครรับไม่เป็น inbox มาถามเราได้เลย เรามีวิธีในการสอนลับมีด และอุปกรณ์เสริมในการลับมีดมากมายเลยค่ะ ใครสนใจสามารถสั่งจองได้ ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือทัก inbox มาหาเราได้เลยนะคะ หรือโทร 0856259189 ได้เลยนะคะสำหรับท่านใดสนใจ ที่ลับมีดนะคะ ใครกลับบ้านช่วงปีใหม่ ที่บ้านมีดไม่คม จัดชุดนี้ให้คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่เป็นของขวัญปีใหม่ หรือส่งท้ายปีใหม่กันได้เลยนะคะ ส่งถึงหน้าบ้านท่านขนส่งไม่หยุดทำงานนะคะ ปีใหม่ขนส่งทุกขนส่งสามารถส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้แพรก็มีแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ ตัวนี้เป็นหินเหล็กตัวนี้เป็นหินนะคะ เบอร์จะต่างกันนะคะสำหรับเซตนี้ จัดเลยค่ะ จัดไปที่บ้านเลยค่ะ จัดไว้ติดบ้านเลยค่ะ รับรองรับคุณผู้หญิงรับเป็นทุกคนแน่นอนค่ะสำหรับท่านใด คุณผู้ชายท่านใดสามารถสั่งให้ภรรยาหรือแฟนหรือพ่อแม่ญาติพี่น้องได้เลยนะคะ สามารถทำเป็นอาชีพได้เลยนะคะสำหรับเซตนี้ค่ะ คมมากๆค่ะ และคุ้มมากๆด้วยค่ะสำหรับเซตปีใหม่นี้นะคะสำหรับวันนี้แพรก็ ขอจบคลิปแนะนำสินค้าเพียงเท่านี้นะคะ ใครสนใจก็ inbox หาเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แพรก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ